ตัวเลขภาพรวมกันหน่อยการเดินทางในช่วงปีใหม่ 2568 อันนี้ช่วง 7 วันที่ผ่านมานะคะพบว่ามีการเดินทางลดลง 7.72% อุบัติเหตุลดลง 2.29% แต่ส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะมาจากการขับเร็วเกินกำหนดนะคะ สำหรับทางศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยคมนาคมกระทรวงคมนาคมได้สรุปสถิติตัวเลขภาพรวมการเดินทางปีใหม่ 68 รวม 7 วัน อย่างที่บอกว่ามีสาเหตุนะคะหลักๆขับรถเร็วเนี่ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดนำมาเลยค่ะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยกรรมการรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.คุณอรรถวิทย์รักจำรูนบอกว่าสรุปนะคะในช่วง 25 ธันวาคมถึง 2 มกราคมรวม 9 วันมีประชาชนเดินทางเที่ยวไปแล้วก็กลับ 1,200,798 คนส่วนใหญ่เดินทางออกไปภาคอีสานมากสุดค่ะรองลงมาก็คือภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นะคะนี่ตัวเลขเลยนะคะเที่ยวไป 600,000 กว่าคนใช้รถโดยสาร 30,000 กว่าเที่ยวเที่ยวกลับอีก 500,000 กว่าคนใช้รถโดยสาร 30,000 กว่าเที่ยวนะคะ สำหรับอุบัติเหตุบนโครงข่ายของกระทรวงคมนาคมระหว่าง 27 ธันวาคมถึง 2 มกราคมรวม 7 วันณวันที่ 3 มกราคมคือวันนี้นะคะ 7:30 น.มีการเดินทางบนบกค่ะที่เกิดอุบัติเหตุ 1,619 ครั้งนะคะผู้เสียชีวิต 233 คนแล้วก็บาดเจ็บ 1,828 คนค่ะ
ค่ะสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด 1,002 ครั้งคิดเป็นร้อยละ 61.89 ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดรถจักรยานยนต์ค่ะ883 คันคิดเป็นร้อยละ 33.1 และบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือทางตรงเลยนะคะไม่มีความลาดชันน่าจะขับเร็วนะคะก็เป็นทางยิงยาวละค่ะอยู่ที่ 1,125 ครั้งคิดเป็นร้อยละ 69.49 ค่ะ
ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือสุราษฎร์ธานี 11 คน จังหวัดที่เกิดเหตุมีอุบัติเหตุสูงสุดนะคะคือกรุงเทพ 46 ครั้ง โดยกระทรวงคมนาคมกำชับให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมรองรับประชาชนที่จะเดินทางกลับจากภูมิลำเนาให้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริหารจัดการการเชื่อมต่อทางล้อรางเรือเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดสามารถตรวจสอบข้อมูลการเดินทางช่องทางบริการให้ข้อมูลข่าวสารและจุดบริการประชาชนผ่านศูนย์ปลอดภัยคมนาคมสายด่วนคือ 1356 โทรได้ 24 ชั่วโมงนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลสภาพการจราจรเส้นทางหรือว่าข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มเติมก็มีสายด่วนกรมทางหลวง 1586 โทรได้ 24 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ
ค่ะ 10 วันอันตรายยังเหลืออีก3วันนะคะและตอนนี้ประชาชนน่าจะทยอยเดินทางกลับเข้ามาที่กรุงเทพกันเยอะแล้วแหละแล้วก็น่าจะเต็มสูบเลยตั้งแต่วันจันทร์นะคะวันจันทร์คนก็น่าจะกลับมาทำงานกันแล้ว คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ 68 ค่ะได้แถลงข้อมูลช่วง 10 วันอันตรายซึ่งเข้าสู่วันที่ 7 ว่าเกิดอุบัติเหตุ 196 ครั้งลดลงร้อยละ 2 มีผู้เสียชีวิต 43 รายเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วและมีผู้บาดเจ็บจำนวน 200 คนลดลงร้อยละ 2.44 โดยเนี่ยค่ะเป็นภาพนะคะภาพรวม 7 วันอยู่ที่ 1,938 ครั้งอันนี้อุบัติเหตุนะคะ จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด 11 ครั้งค่ะก็คือจังหวัดตรังรองลงมาได้แก่สุราษฎร์ธานี 9 ครั้งและนราธิวาสประจวบคีรีขันธ์ปัตตานีสตูลสุพรรณบุรี 7 ครั้งจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือสุราษฎร์ธานี 8 รายนะคะรองลงมาคือปราจีนบุรี 4 รายและพิษณุโลกรวมถึงอุทัยธานี 3 รายจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือตรังและลำปาง 11 คนรองลงมาคือสุราษฎร์ธานี 9 คนนราธิวาส 8 คนสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดสันนิษฐานว่าขับรถเร็วค่ะเกินที่กฎหมายกำหนดร้อยละ 40.31 ตัดหน้ากระชั้นชิดร้อยละ 26.02 และประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์ร้อยละ 86 นะคะ
ดูช่วงเวลากันหน่อยนะคะช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือ 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงค่ะร้อยละ 19.39 ไม่รู้ว่านอนไม่พอหรือเปล่าด้วยนะพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ประสบเหตุสูงสุดก็คือไม่มีอุปกรณ์นิรภัยร้อยละ 64.61 ประเภทถนนลักษณะจุดเกิดเหตุเป็นถนนกรมทางหลวงนะคะร้อยละ 44.9 แล้วก็ลักษณะถนนทางตรงร้อยละ 83.67 ส่วนเพศชายค่ะเป็นฝ่ายที่ประสบอุบัติเหตุสูงสุดที่ร้อยละ 65.84 ช่วงอายุที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 นะคะร้อยละ 22.23 ขยับขึ้นมาช่วงอายุ 30-39 ร้อยละ 17.7 จำนวนอุบัติเหตุสะสมระหว่าง 27 ธันวาคม ถึง 2 มกราคม รวม 7 วันมีอุบัติเหตุสะสม 1,938 ครั้งผู้เสียชีวิตสะสม 321 ราย แล้วก็ผู้บาดเจ็บ 1,894 คน คือตัวเลขด้านขวาที่เป็นสะสม 7 วันนะคะ
ค่ะจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดนะคะได้แก่สุราษฎร์ธานี 72 ครั้งรองลงมาภูเก็ต 58 ครั้งและยังมีจังหวัดตรัง 56 ครั้งจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดสุราษฎร์ธานี 20 คนค่ะและอุบัติเหตุสะสมสูงสุดก็คือสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ ด้านนายเชษฐาโมสิกรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านบอกว่าในช่วงควบคุมเข้มข้นตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมถึงวันนี้ค่ะอุบัติเหตุเนี่ยสาเหตุเดิมก็คือใช้ความเร็วคือสถิติแล้วตั้งแต่ปี 61 เลยนะคะคุณผู้ชม 1 เลยเรื่องของการใช้ความเร็ว 2 ตัดหน้ากระชั้นชิด 3 ดื่มแล้วขับแล้วก็ 4 มอเตอร์ไซค์เนี่ยยังคงเป็นพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด หนังหุ้มรถนะคะหนังหุ้มเหล็กนะคะก็เลยกลายเป็นว่าพอเกิดความสูญเสียแล้วมันอาจจะถึงชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินได้เลยดังนั้นต้องเน้นย้ำแล้วก็แจ้งเตือนให้ลดความเร็วในการขับขี่สวมหมวกกันน็อกไม่ดื่มแล้วขับไม่ต้องรีบกลับนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ถึงค่อยๆไปไม่ต้องใช้ความเร็วมากนะคะ
ค่ะ